องสามครับ
ครับมื้อนี้ก็สิมาร้องเพลงกล่อมบรรยากาศเย็นๆอยู่ทุ่งเงินของท่านดรเพชรนี่นะครับเด้อเพลงฉันวันนี้ ทุกวันฉันมีความสุขหัวใจ ไม่อยากจะคิดอะไร มีหัวใจเหมือนห้องว่างเปล่า ไม่โกรธไม่แค้นไม่เกลียดใคร ให้ใจมองเศร้า ใครว่าอย่างไรช่างเขา ตัวของเรารู้ตัวเราดี ท่องไปเที่ยวไปให้หมดสิ้นวัน ชาติหนึ่งชีวิตแสนสั้น ขอใช้มันให้ช่ำชีวิต มืดค่ำง่วงเหงา สุขกายเข้าถ้าพอมีที ถ้าหากเจ้าของเขามี ต้องขอโทษทีมิได้ตั้งใจ อาจจะเป็นชีวิตเสเพ แต่จิตใจไม่เคยเกเร หลอกลวงทำร้ายใจใคร แต่เรื่องความรัก ใครรอต้องขอเสียใจ ฉันมอบถวายวัดไป พร้อมกับหญิงชายคู่นั้นนานแล้ว นี่คือฉันเองที่อยู่ที่มี เรือนล่างอาจเลอะโลกี ฉันก็มีหัวใจผ่องแผ้ว เลิกไฟเพ้อฝัน ถึงวิมานชิมพีเมืองแก้ว หลับได้ครึ่งคืนพอแล้ว ไม่เป็นนกแก้วในกรงของใคร ครับผม
ขอบคุณครับ
ถึงว่าเพราะหรือไม่เพราะก็
เพราะครับ
กล่าวกล่าว
ฟังเอานะครับเด
อืมกล่าว
ครั้
อ
ขอบคุณท่านผู้ชมหน่อย
บผมครับ ครับผม
ขอบคุณหลายๆสำหรับวันนี้มันก็บรรยากาศเย็นๆร้องเพลงสมัยเก่าๆให้ฟัง
ครับผม
เพราะหรือไม่เพราะก็ขอขอบคุณผู้ที่รับฟัง
ครับ Thank you very
ผู้ที่รับชมด้วย
ครับผมครับ
much
หลัง หลังจากเหนื่อยมาทั้งวัน
Thank you much ครับผม Thank you
ครับผม
สวีดาดา
ครับผม
ครับ
นี่นี่
ครับขอบคุณมากครับ
ดื่มเบียร์สักหน่อย
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับผู้จัดการครับผม ครับ
เออ